สวัสดีครับผมผู้ติดตามนะครับช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับวันนี้ผมนะครับจะพามาอัปเดตนะครับ มะขามนะครับที่ผมได้ตอนกิ่ง เมื่อคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยว พาไปดูนะครับ ที่ตอนมานะครับต้นนี้ นี่ มันก็จะ ออก เป็น แตกใบอ่อนมาแล้วนะครับเริ่มแตกใบอ่อนแล้ว ผมตัด มี น้องคนนึงนะครับแนะนำมาว่าให้เขียงไปเลยนะครับผมก็เลย เหมือนทำเหมือนเขียงนะครับคือ ตอนไปเลยนะครับนี้ <coughs> แทนที่จะเขียงนะผมไม่ได้เขียงนะครับขอโทษทีนะครับที่น้องเขาแนะนำมาแต่ผมไม่ทำตามนะครับผมก็อยากลองเนาะ เกิดว่ามันตายมันก็เดี๋ยวไปตอนเอาใหม่เนาะ นี่นะครับมันก็ ติดนะครับเนี่ย ข้างบนก็เริ่มแตกแล้วครับนี่ที่ตอนไว้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ย นะเนี่ยครับเนี่ย เขาเริ่มแตกแล้วนะครับ เนี่ย กิ่งที่ตอนไว้ก็เริ่มแตกเนี่ยแตกหมดเลยผมลิดใบออกหมดเลยนะครับ ไม่เหลือไว้เลย แม้แต่บนยอดนู่นผมก็ลิดออกหมดนะครับนี่อันนี้ โอ้ ไปใส่ต้มไก่เนาะ เดี๋ <laughs> ยว ออกเยอะๆคงได้ใส่ต้มไก่แล้วครับ อันนี้นะครับนี่ก็จะเป็นมะขามที่ผมได้ตอนไว้นะครับ ที่ ผมได้นำเสนอไปนะครับอันนั้นจะเป็นคลิปเก่านะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับอันนี้ จะให้ดูรากนะครับ ว่าเขา เยอะแค่ไหนนะครับ นี่ผมจัด <coughs> รากเป็นบางส่วนแล้วนะครับ โทษทีนะครับ นี่นะครับจะให้ดู พามาดูรากนะครับนี่ครับ เห็นไหม นี่นะครับจะเห็นว่า มีรากออกเยอะมากนะครับ เดี๋ยว ค่อยๆค่อยๆลื้อนะครับ พอเดี๋ยวจะโดนรากเขาขาดได้นะครับ ไหม พอดีมันอยู่กลางแดดนะครับผมมองไม่ถนัด นี่ครับ นี้จะมีรากเกิดขึ้นมาหลายเส้นนะครับ ทางนี้จะเห็นชัดกว่านะครับ นี่ครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ว่ามีรากออกมาหลายเส้นนะครับ เส้นนี้จะไขว้กันอยู่นะครับ เดี๋ยว ต้องจัด ให้เขา เป็นระเบียบหน่อยนะครับ โอเค นะครับ คลิปเก่าอันนั้นก็จะมีที่ผม ไม่ได้ทดกิ่งนะครับ คือผมจะ แล้วก็พอดีเป็นกิ่งนี้มันจะเป็นกิ่ง ใหญ่นะครับ ผมก็จะ ตอนข้างบนไว้ด้วยนะครับ นี่กบไว้ก่อน อันนี้ก็ รอดแล้วนะครับต้นนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดู ตุ้ม ไม่ใช่ตุ้มสิที่ผมตอนไว้ ทางกิ่งด้านบนนะครับ ที่ผมไม่ได้ตัดทดเลยตั้งแต่ทีแรกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ เป็นกิ่งที่ได้จากการ ตอนของตอ ของกิ่งนั้นนะครับ อันนี้ก็ติดหมดแล้วนะครับ เนี่ย นี่เป็นกิ่งที่ถัดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ต่อจากกิ่งนี้นะครับ ต้นนี้ นะครับ ตอก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าสำเร็จก็อันนี้ก็จะเลี้ยงเป็น2ต้นเหมือนกันนะครับ อันนี้ ผมยังไม่เอาตากแดดนะครับ ยังเลี้ยงไว้ในร่มอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้เขาแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะ เอาไป ตากแดดนะครับ ส่วนกิ่งนี้ จะเป็นกิ่งบนสุดนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ติดนะครับ เพิ่งเห็นว่าเขาก็ติดเหมือนกันนะครับ เนี่ยกิ่งนี้ โอเค อันนี้ จะเป็นสนทรายนะครับ อันนี้ ซื้อมานะครับในราคา 220 บาทนะครับ สนทรายต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็นมะขามนะครับ อันนี้ไปขุดมานะครับ ขุดมา ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะรอดนะครับ แต่ก็รอดนะ นี่ เดี๋ยวจะตัด เป็นทรง ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ นี้เป็น มะขามเพาะเมล็ดนะครับ นี้ วันนี้เพิ่งจะลิดใบออกไปนะครับ เพื่อจะได้เห็นโครงสร้างเขานะครับ นี่ครับ นี่นะ อันนี้ตัดยอดนะฮะเดี๋ยวจะให้เขาแตก ให้เขาเลี้ยงกิ่ง นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเข้าลวดกิ่งนี้แล้วก็กิ่งนี้นะครับ ส่วนกิ่งข้างหลังนี่ ก็คิดว่าน่าจะ เอาไว้นะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ว่าเขาจะแตกกิ่งอื่นอีกไหมนะครับ เดี๋ยวลอง ถ้าเกิดเขาแตกกิ่งอื่นอีกก็ อาจจะต้องเบรก2กิ่งนี้เพื่อให้กิ่งข้างใน เขา เจริญเติบโตได้ดีนะครับ นี่ก็ยังไม่เอา ออกตากแดดนะครับ คลิปนี้ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดตต้นมะขามตอนนะครับ แล้วเดี๋ยวส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ว่าผมจะ พาทำอะไรอีกนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับผม